ฝนมามืดเลยแล้วฝนก็ตกลมแรงมากรู้สึกว่า ผู้ประสบภัย สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง YouTube Lisister นะคะ วันนี้เฟิร์นจะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะกูด 2 วัน 1 คืนนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกัน เริ่มจากจังหวัดระยองนะคะ ใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง แล้วเราก็แวะพักนู่นนี่นั่นจนตอนเนี้ย9 โมงจะ 10 โมงแล้ว แล้วเราต้องขึ้นเรือให้ทันรอบ 10 โมง 45 มาลุ้นกันว่าเราจะไปทันขึ้นเรือไหม แล้วดูอากาศตอนนี้ฟ้าสดใสมากค่ะทุกคน แค่เห็นข้างหลังนี้ก็รู้เลยว่าสดใส เราดูกันว่าเราจะเป็นทริปนักท่องเที่ยวหรือผู้ประสบภัย Let's go!
I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. I never see you happy. You always treat me badly. You say you always die, always die, and you're mad. Why don't you get a life and leave the blame behind? And I can't live without you, without you. What we made a plan, we did not care. Was a mistake.
ถึงเกาะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปที่รีสอร์ทกัน อีกประมาณครึ่งชั่วโมง 40 นาที
Was a mistake. Why I never saw like a twist. Make I be mad. Like a twist. Make I be mad.
ตอนนี้เรามาถึงรีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะคะ เฟิร์นนะคะ นั่งเรือของบุญสิริ ก็คือพอเราอะจองที่พักเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็ทักหาที่พักในเพจนะคะ แล้วก็คุยเรื่องเรือข้ามฟากมานะคะว่าเรือตกคนละ 600 บาทไปกลับรวมแล้วคนละ 1,200 นะคะ ส่วนค่าที่พักนะคะ เฟิร์นพักอยู่ที่ Hideout นะคะ ก็จองผ่านในแอป Agoda เฟิร์นได้มาในราคา 5,000 บาทนะคะ แต่ถ้าจองตรงกับรีสอร์ทจะอยู่ที่ราคาประมาณ 5,900 ช่วงที่เฟิร์นมาเป็นวันที่ 11 ถึง 12 พฤษภา จริงๆแล้วอ่ะมันจะมีพายุด้วยซ้ำแต่ว่าโชคดีมากที่เรามาถึงแล้วคือฟ้าเปิด ทุกคนดูข้างหลังสิ ระหว่างทางที่เฟิร์นมาคือฟ้ามืดแล้วก็ฝนก็เป็นระยะระยะเลย แต่พอมาถึงเกาะก็คือเกาะกูดรักเราอยู่ดีใจมาก เดี๋ยวเฟิร์นจะให้ดูบรรยากาศนะคะ ภายในห้องพักแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดู ทะเลของเรา อ๋อ ห้องที่เฟิร์นพักนะคะ เฟิร์นอะพักเป็น beachfront ใช่ไหมคะ beachfront ซึ่งตอนที่จองอะเฟิร์นอะจองล่วงหน้ามา1 เดือน แล้วตอนนั้นอะเหลือแค่ห้องสุดท้ายแล้วอะเหลืออยู่ห้องเดียวคือที่พักที่เนี่ยเต็มเร็วมาก โชคดีที่แบบเอ้ยเราเข้าไปแล้วมันเหลือห้องนี้พอดีก็เลยรีบจองเลย ถ้าใครจะพักที่เนี่ยแนะนำให้จองล่วงหน้าดีกว่าขนาดเฟิร์นจองล่วงหน้า1 เดือนยังแทบไม่ทันเลยเกือบจะไม่ได้ห้องพักแล้วอะ ก็เดี๋ยวแผนกะว่าจะไปเช่ามอไซค์ไปขี่รถแถวแถวนี้ก่อนไปหาอะไรกินแล้วก็จะไปถ่ายรูปแถวแถวเนี้ยใกล้ๆแล้วเราค่อยมาดูทะเลมาเล่นน้ำที่ทะเลหน้ารีสอร์ทของเรา ที่เนี่ยสามารถเช่ามอไซค์ได้นะแต่ว่ายังไม่ได้ถามราคาเขาเลยว่าเท่าไหร่แต่ดูคร่าวๆแล้วว่า4 ชั่วโมง150ถ้า1 วัน300แต่ถ้า4 ชั่วโมง150แต่คิดว่าคงจะเช่าแค่4 ชั่วโมงพอแล้วเดี๋ยวเราจะมาใช้ชีวิตอยู่ในรีสอร์ทกันนะคะโอเคเดี๋ยวขอพักผ่อนเตรียมตัวทำตัวเองให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าตอนเนี้ย เหงื่อโซกมากเดินทางกว่าจะมาถึงที่นี่ทางเข้ารีสอร์ทคือแบบว่า โอ้ที่นี่จะมีรีสอร์ทไหมฉันจะโดนหมกป่าไหม แต่พอมาถึงแล้วคือสวยมากโอเคไปกันไปเตรียมตัวก่อนแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวพร้อมๆกันนะคะ คนจะบอกว่ามินิมาตรงเนี้ย กินฟรีนะ ฟรีหมดเลยกินได้ แล้วก็มีในนี้ฟรีหมดเลย ว้าว เยี่ยม เราเช่ามอไซค์แล้วนะคะ4 ชั่วโมงเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินกันว่าจะไปกินที่ร้าน นุชเหลืองซีฟู้ดไปอีกประมาณ9 นาทีนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเลยเพราะว่าตอนนี้หิวมาก อยากจะให้ทุกคนดูทางที่เรามาก่อนที่จะเข้ารีสอร์ทอะซึ่งมันแบบว่าอู้ สุดยอด ต้องบ่ายสอง ทอดกระเทียมใหญ่มากทุกคน ดูดิ จานนี้ 450 บาท
น้ำใหญ่มาก
ตอนนี้กลับมารีสอร์ทเรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าร้านข้าวนุชเหลืองซีฟู้ดอะอร่อยมากทุกคน ยิ่งเฉพาะไอเนี่ยปูนิ่มทอดกระเทียม อร่อยมากทุกอย่างอร่อยหมดต้มยำก็อร่อย ตอนนี้เราก็จะมานอนเล่นพักผ่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆรอให้มันแบบไม่ค่อยร้อนก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำกันนะ นี่จะให้ดูวิว วิวสวยมาก น้ำใสมากอ่ะ เขาจะมีจุดให้เราแบบว่ามานอนชมวิวด้วยตรงนี้ สวยไหม เอ้ยสวยมาก นี่แหละจะให้ดูบรรยากาศ
I was yours, you were mine. But it's time to say goodbye. Didn't know that the honeymoon's just a phase. Now I understand and learn it firsthand. You thought it would last.
ตอนนี้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปถ่ายรูปแล้วก็เล่นน้ำกัน แต่ว่าทุกคนฟ้ามืดแล้วว่า ทำไงดี
เอาตรงไหน
อุตส่าห์รอแดดหมดตอนนี้คือฟ้ามืดเลย เดี๋ยวขอรีบไปถ่ายรูปอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะ ฟ้ามืดแล้วว่า
ไหน
โอ้
น่ะคือฝนนะสาดลงมาเนี่ยพัด
ทุกคนและนี่ก็คือสภาพ ของเฟิร์นนะตอนนี้นะคะ สรุปคือไม่ได้เล่นน้ำจ้าฝนมามืดเลยแล้วฝนก็ตกลมแรงมากก็ดูสภาพผมสิ ได้ถ่ายรูปแต่ว่า
เสียงเลยอย่าเปิดประตูนะ ห้ามเปิด
ไม่ได้เล่น ค่ะดูสภาพ
ห้ามเปิดประตูนะ
ผู้ประสบภัย โอ้ยฝนตกอ่ะดูสิฟ้ามืดมาก
มาเร็วจิ้งจกเต็มเลย เดี๋ยวเหยียบขี้
คิดว่า อาจจะต้องไปถ่ายรูปพรุ่งนี้เช้าอีกรอบนึงก่อนกลับเพราะว่าตอนนี้ ถ่ายไม่ได้แล้ว เล่นน้ำก็ไม่ได้เล่น เสียใจอ่ะ อุตส่าห์ว่าจะไปพายเรือคายักซะหน่อย เอาไว้รอบหน้าเราต้องกลับมาใหม่ จะกลับมาใหม่ตอนที่ไม่ใช่หน้าฝน ดูสิฝนตกหนักมาก ตอนนี้มานั่งรอกินข้าวเย็นนะ มากินข้าวเพราะว่าเหมือนฝนปล่อยๆอีกแล้ว Good morning ค่ะทุกคน วันนี้ฟ้าก็ยังไม่ค่อยเปิดเท่าไหร่ แต่ว่าเรามีเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมง เราก็เลยจะมาเก็บตกถ่ายรูปตอนเช้าอีกหนึ่งรอบก่อนที่จะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ ดูสิดูฟ้าดิ ก็ยังมืดๆนิดนึง แต่ว่าเราจะไม่ย่อท้อ เมื่อคืนนะฝนตกหนักทั้งคืนเลย เรามาลุ้นกันว่าตอนนี้น้ำทะเลจะยังใสอยู่ไหม สิ เดี๋ยวจะต้องเก็บกระเป๋าเตรียมตัวกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวรถจะมารับเราตอนประมาณ 10:30 ก็เราก็ต้องรีบเก็บของเคลียร์ของแล้วก็เช็คเอาท์อะไรให้เรียบร้อยนะคะ เพราะว่าเราต้องไปขึ้นเรือประมาณ 11:45 โอเค เดี๋ยวเราเตรียมตัวไปเก็บของกัน เดี๋ยวเราจะต้องกลับแล้วยังไม่อยากกลับเลย แล้วดูสิ พอเราจะกลับแล้วฟ้าก็เปิดอะเศร้ามาก แต่ไว้โอกาสหน้าเราจะต้องกลับมาอีกแน่นอน เพราะว่ายังไม่ได้เล่นน้ำเลยตั้งแต่มา Koh Kood เสียใจมากเลยค่ะยักษ์ก็ไม่ได้พาย กะว่าจะพายตอนเช้าแต่คือน้ำมันลงมากแล้วหาดตรงเนี้ยมันหินมันค่อนข้างเยอะเราก็เลยโอเคงั้น ยังไม่พายแล้วกันเอาไว้ถ้ามีโอกาสก็จะกลับมาใหม่นะคะ เดี๋ยวไปเตรียมตัวเก็บของก่อนนะ เรากำลังจะเดินไปขึ้นรถนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมตัวกลับแล้วนะเช็คเอาท์อะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็รถมารอรับแล้วไปกัน ฝนเริ่มตกอีกแล้วอะ ลงเม็ดทั้งวันค่ะตั้งแต่เมื่อคืนมีแบบแดดออกอะแป๊บหนึ่งนะช่วงประมาณ 8-9 โมงพอหลังจากนั้นก็ตกอีกแล้ว แต่ไม่เป็นไรเรากำลังจะกลับแล้วได้รูปมาเยอะเลย โอเค กำลังเดินทางกลับแล้วนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เฟิร์นด้วยนะคะบ๊ายบาย